เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Face of Universe
หากคุณกำลังมองหาพระเครื่อง เครื่องรางของขลัง เสริมดวง เสริมโชคลาภ สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของเรา Face of Universe มีพระเครื่อง เครื่องรางของขลังมากมาย ให้คุณได้เช่าบูชาและร่วมประมูล หรือติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอด แอท สี่เจ็ดเจ็ด เอฟ เอฟ เจ อี เจ อย่าลืมเข้ามาร่วมประมูลกันนะครับ
เหรียญนารายณ์สอง หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อเป็นที่ระลึกในวาระที่หลวงพ่อพรหมติสเทโว มีอายุครบห้ารอบ พรรษา สามสิบเจ็ด หลวงพ่อพรหมท่านกำหนดให้เป็นวันเททองและปลุกเสก วันเสาร์ที่ เจ็ด เมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ขึ้นห้าค่ำ เดือนห้า ปีฉลู หรือปีนั้นเรียกว่าเสาร์ห้า เป็นฤกษ์ยามที่ดีที่สุด เมื่อเสร็จพิธี หลวงพ่อพรหมท่านได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวเพิ่ม ให้อีกหนึ่งไตรมาสของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงครบรอบวันเกิดท่าน ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก หลังออกพรรษา สิบ วัน ท่านจึงได้นำออกแจกจ่าย เหรียญนารายณ์สอง การจัดสร้างมีเนื้อทองคำ สิบหก เหรียญ เนื้อเงิน หนึ่งร้อยแปด เหรียญ เนื้อทองแดง สองพันห้าร้อยสิบหก เหรียญ และเนื้อทองแดงกระไหลทอง สิบหก เหรียญ เหรียญนารายณ์สอง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงเสมาหูในตัว ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนั่งขัดสมาธิราบเต็มองค์ มีอักขระยันต์ล้อมรอบ ด้านบนมีข้อความว่าหลวงพ่อพรหม ด้านล่างมีข้อความว่าวัดขนอนเหนือจังหวัดอยุธยา รุ่นพิเศษที่ระลึกครบรอบห้ารอบ สองห้าหนึ่งหก ด้านหลังเหรียญเป็นรูปพระนารายณ์แผงฤทธิ์มีอักขระยันต์ล้อมรอบ ด้านบนมีข้อความว่า พระครูประหลัดพรหม หลวงพ่อท่านได้ตั้งใจสร้างวัตถุมงคลครั้งนี้ เพื่อให้คณะศิษย์ที่มาจากทั่วสารทิศ ด้วยความเคารพท่านได้รับของดี หรือหากตกทอดไปที่ใดยังคงเป็นของดีๆจากท่านจริงๆ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ พระเกจิดังแห่งเมืองกรุงเก่าศรีอยุธยา ท่านเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบหก ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีฉลู อุปสมบทในเดือนหก ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า อายุ ยี่สิบสาม ปี พระครูสาลิกิตหรือหลวงพ่อฟัก วัดทำเลไทย อำเภอเมืองจังหวัดอยุธยา เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ชุ่มวัดขนอนเหนือ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ทองวัดขนอนเหนือ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่อพรหมถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รวมสิริอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปครับ